คุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะร้อนๆผมพาผมผ่านร้านน้ำอ้อยของป้าแมวนะครับ ที่ท่าช้างบางกล่ำสงขลาเนี่ยนะฮะเป็นคือที่น่าสนใจก็คือว่าป้าแมวเนี่ยขายน้ำอ้อยนะฮะขายน้ำอ้อย แล้วก็ปลูกเองคั้นขายเองนะฮะน้ำอ้อยสดๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ พื้นที่ประมาณครึ่งไร่ที่เห็นอยู่นี้ ป้าแมวชาวบ้านตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาใช้ปลูกอ้อยเพื่อคั้นหรือหีบน้ำอ้อยขาย ป้าแมวเล่าให้ทีมงานของเราฟังว่าเดิมทีจะซื้อต้นอ้อยจากสวนของชาวบ้านเพื่อออกเร่ขายน้ำอ้อยตามตลาดนัดมากว่า ยี่สิบ ปี แต่เมื่ออายุมากขึ้นจึงคิดว่าถ้าหากจะตระเวนขายเหมือนเมื่อก่อนคงจะไม่ไหว ดังนั้นจึงใช้เงินเก็บจากการขายน้ำอ้อยมาซื้อที่ดินเปล่าติดริมถนน ซึ่งเมื่อก่อนราคาไม่สูงมากนัก ก่อนที่จะลงมือปลูกอ้อยสายพันธุ์สุพรรณ ห้าสิบ เพื่อเตรียมไว้เป็นวัตถุดิบสำหรับขายน้ำอ้อยในอนาคต
แล้วก็ ไม่ไหวแล้วตอนนี้มันแก่เอาให้ลูกไปขายที่ตลาดนัด
ครับ ครับ
เลยมาขายตรงนี้
อืม ครับ
มาขายตรงนี้ได้ปีปีกว่าตอนแรกอันซื้อเข้ามา
อ๋อ ซื้ออ้อยมา
แล้วก็เอาเอาเอาไอ้พันธุ์ที่ซื้อนั่นแหละ
ครับ
ที่มันได้ ไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะเราซื้อมา ซื้อมาแล้วเอาเอาไอ้นั้นมาปักไว้เอามาปลูก
เอามาปัก เอามาปลูกอ๋อ
เอามาปลูก
ครับผม
พอซื้อมาที่ สองสามร้อยโล
ครับ
ก็บันเอาไปปลูก พอเอาสองสามร้อยโลเนี้ยซื้อ
อืม ครับ
แล้วก็เอามาปลูก
อ๋อ
ขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่ฮะ
กิโลสี่บาทตอนนั้น
ตอนนั้นสี่บาทนะครับ ป้าแมวยังบอกอีกว่าหลายคนคิดว่าทั้งปลูกอ้อยเองแล้วขายเองไม่น่าที่จะเป็นไปได้ แต่จริงๆแล้วการปลูกอ้อยไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่ตัดเอาลำอ้อยท่อนละประมาณสองข้อออกมาฝังดิน จากนั้นก็แค่รดน้ำใส่ปุ๋ยนิดหน่อย เพียงแค่แปดเดือนก็จะได้ต้นอ้อยที่มีปริมาณน้ำตาลและความหวานที่กำลังพอดี
ก็กลับไปพักผ่อนเดี๋ยวก็มาอีก มาทำ
มาคั้นหรือหีบเอาน้ำอ้อยมาบริการลูกค้าได้แล้ว
อ๋อเย็นๆมาทำสวน โอ้เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยผมก็ทำรายการเกษตรประมาณเนี้ย
ซึ่งตอนนี้ป้าแมวได้เปิดร้านขายน้ำอ้อยเล็กๆขึ้นมาที่หน้าสวน
ดีเลย
โดยบางทีลูกค้าบางคนถึงกับขับรถมาจากหาดใหญ่ เพื่อมาซื้อน้ำอ้อยของป้าแมวเพียงแค่สองแก้วก็มี โอ้ขายดีมากนี่
ทั้งปลูกทั้งขายคนก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่า
อ่า
เป็นไปไม่ได้หรอกปลูกเองขายเองมันทำยากนะแต่จริงมันไม่ยากหรอก
อืม เออครับ
เราไม่ได้ไปนั่งเฝ้ามันนี่
เออปลูกแล้วก็ไปไปไหนก็ได้
ปลูกแล้วก็ไปไหนก็ได้
เออ นะ
มาแต่หาดใหญ่รู้ไหม
อ๋อเพื่อ
มามามาซื้อน้ำอ้อยโดยเฉพาะ
เพื่อมาซื้อน้ำอ้อยโดยเฉพาะโอ้ครับ
จ้า มาแต่หาดใหญ่เลยมาก็กลับหัวรถตรงเนี้ยกลับ
อ่าครับผม
ตอนเช้านู่น
โอ้นี่มาพอมายืนแป๊บเดียวป้า
อ่าขอบใจนะคะ
ป้าแมวรับไปแล้วร้อยเอ้ยแปดสิบบาทเออร้อยกว่าบาทแล้วผมมายืนแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เป็นร้อยกว่าแล้ว
หลายคนอาจจะคิดว่าการทำเกษตรกรรมในพื้นที่น้อยๆเพียงแค่ไม่ถึงไร่ จะทำให้เสียเวลาเปล่า คงจะไม่สามารถสร้างรายได้ทำเงินมากพอจะเลี้ยงดูครอบครัวได้ แต่ถ้าหากเรามองในทางกลับกัน การทำเกษตรในพื้นที่น้อยๆ สิ่งที่เราไม่ต้องจ่ายก็คือต้นทุนในการจ้างคนงาน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายในการดูแลพืชผักผลไม้ เพราะพื้นที่เล็กๆ เราสามารถที่จะดูแลด้วยตนเองได้ เหมือนกับที่ป้าแมวใช้พื้นที่เพียงแค่ครึ่งไร่
ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลย
ปลูกต้นอ้อย คั้นน้ำขายเอง
จ้า
โดยบางวันต้นอ้อยที่ปลูกเพียงแค่นี้ แต่ทำเงินให้ป้าแมวได้วันละนับพันบาทเลยทีเดียวครับ ทีมข่าว เอ็น บี ที ยะลารายงาน
ขอบคุณค่ะ
โอ้น้ำอ้อยหวานรับรองเพราะผมชิมแล้ว